สายกะลาสีมันนั้นเก่งแค่ไหน ซึ่งถ้าหากถามว่าสายกะลาสีหรือสายทรราชนะครับผมในราชันเร้นลับมันนั้นเก่งแค่ไหน ต้องขอบอกเลยครับผมว่าสายนี้นั้นเป็นสายนะครับผมที่มีพลังโจมตีแรงที่สุดสายหนึ่งเลยก็ว่าได้ มันนั้นเป็นศูนย์รวมของพายุทะเล และพลังแห่งการทำลายล้างล้วนๆ โดยในช่วงแรกลำดับที่9ถึง7นะครับผมคุณนั้นจะเปรียบเสมือนกับนักเดินเรือแห่งท้องทะเล มีพละกำลังมหาศาลทรงตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้ในพายุคลั่งและยังมีความสามารถในการควบคุมน้ำได้อีกด้วย พอมาถึงระดับที่6นะครับผมคนสนิทแห่งสายลม คุณนั้นจะไม่ได้อยู่แค่ในน้ำอีกต่อไป คุณนั้นจะสามารถควบคุมลม สร้างพายุและบินได้อย่างอิสระ แต่จุดพีคที่แท้จริงนะผมจะเริ่มที่ลำดับที่ 5 ผู้ขับขานแห่งท้องทะเล คุณนะผมจะสามารถเรียกสายฟ้ามาทำการโจมตีศัตรูหรือทำการใช้เสียงเพลงนะครับผมที่มีพลังลึกลับในการสร้างความปั่นป่วนได้ และพอถึงระดับครึ่งเทพลำดับที่ 4 ผู้ประกอบพิธีหายนะ คุณนั้นก็จะสามารถสร้างเฮอริเคนแผ่นดินไหวและสึนามิได้ตามใจสั่ง และยิ่งไปถึงระดับสูงอย่างระดับ 3 นะครับผมราชันแห่งห้วงสมุทรคุณนั้นก็จะเป็นผู้ปกครองของมหาสมุทรอย่างแท้จริงแทบจะไม่มีใครในระดับเดียวกันที่จะสู้คุณในท้องทะเลได้ และเมื่อถึงจุดสูงสุดลำดับที่0ทรราชนะครับผมคุณนั้นก็จะเป็นเทพเจ้า ผู้ครอบครองอำนาจเหนือพายุทะเลและหายนะทั้งปวง และพลังที่โกงที่สุดของทรราชนะครับผมก็คงจะเป็นพลังแห่งการเร่งความเร็ว ที่สามารถเร่งความเร็วของสสารนะครับผมจนมีพลังในการทำลายล้างได้ทั้งดวงดาว และนี่นะครับผมก็คือพลังของสายกะลาสีที่จะเป็นเจ้าแห่งพายุและมหาสมุทรอย่างแท้จริงซึ่งถ้าหากใครสนใจจะเลือกสายนี้นะผมขออวยพรไปเลยว่า ขอพายุจงสถิตกับท่าน